วันนี้นะคะ ยายพามาเที่ยว มาเที่ยวไหนคะเด็กๆ มาเที่ยวไหนคะ
บายบายน้องบายบายข้างใน
ตลาดกอไผ่นี่ค่ะ เดินกันมา เดินกันมา ตามมาค่ะเพื่อนๆตามมาค่ะ ตลาดกอไผ่นะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ มาทานข้าวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ เพื่อนๆ พี่น้อยจะพามาเที่ยวค่ะวันนี้ เที่ยวด้วยกินข้าวด้วยนะคะ แห่งใหม่ จ้า เดี๋ยวตามไปนะคะ นี่ค่ะตลาดกอไผ่ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ข้าวข้าวข้าวหมกอะไรไม่รู้
อะไรนะอ๋อข้าวหลาม ข้าวหลามค่ะข้าวหลาม
ห้าสิบบาท เอ้ยสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทนะคะนึ่ง มันเป็นธัญพืชเหรอคะ
ธัญพืชค่ะ
อืม ใส่ลงไปในมะพร้าว ดูทำน่ารักจังเลย
อร่อยนะคะ
เนี่ย น่ารักจังเลย อันนี้ขายอะไรเนาะมีร้านขายเยอะแยะ วาฟเฟอร์ค่ะ วาฟเฟอร์ไส้ทะลัก วาฟเฟอร์ไส้ทะลัก น้องกุ้งสั่งอะไร
วาฟเฟิลร้อนๆ สั่งข้าวโพดกับลูกเกด
ลูกข้าวโพดกับลูกเกดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคฟค่ะเคฟ ลูกชิ้นทอด
เออเอามานั่งนี่มาไปซื้อไปหามากินไป
อันนี้เป็นอะไรนี่ ส้มตำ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 ที่นั่งนี่ค่ะ ที่นั่ง อ๋อ เราจะมีที่เล่นด้วย
เดินไปสุดรุ่มเป็นบ่อน้
ที่เล่นให้เด็กเล่นนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งทานข้าว ส้มตำค่ะ ส้มตำ
เมื่อวานหนูก็กินปลาเผานะำมีมีไก่ย่าง
เห็นไหมคะ ส้มตำ ไก่ใช่ไหมคะ ไก่ย่างส้มตำนี่ส้มตำน่าทานมากเลย ส้มตำปูปลาร้าเดี๋ยวเรารอปลาปิ้งค่ะเพื่อนๆ
ปลาเผาค่ะ
ปลาเผานะคะปลาเผา
เมื่อวานหนูกินปลาเผาข้าม
รอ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 ไปไหมคะ
สั่งอะไรอีกอ่ะปลาบ่ ปลากำลังเผา
เมื่อกี้น้องปุ๋ยว่าอะไรนะ ต้องกินแล้วจะรู้ว่าความอร่อยมัน
มันแซ่บค่ะ แซ่บนัว
อ่ามันแซ่บนัวนะคะนี่ค่ะ เป็นไงคะ <laughs> แฟนเฮ้ย เดี๋ยวรอปลาอะ
สงสัยเราจะได้สั่งข้าวอีกเก็บ
นี่จำจำจำเขาเรียกจำนะคะจำอ่ำ
นี่คือจ้ำ นี่คือจ้ำนะคะ
จำจำจำอ่ำนะคะอ่ำโอ้ยแสบแสบเดี๋ยวกินด้วย
One, two, three, come on!
ทำอะไรกัน
<laughs> กินข้าว นี่ค่ะ
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
อร่อยมากนะคะรู้ไม่เหลือไม่เหลือ
จะลอยกินกับเจ๊น้อยกินแบบเนี้ย อ๋อก็กินเนยไง
ไหนเวเฟอร์ รสอะไรนะ
จะลอยกินกับเจ๊น้อยเอาเอาไว้
ลูกเกดกับ
เอาเอาอันเอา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 ผ้าเอาทิชชู่ซับซับซับอันนี้ออกหน่อย
ข้าวโพด นี่น่าทานน่าทานไหมคะ
มันมันร้อนไงมันเลยเปียก
อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็
สั่งดิยาย
จะกลับค่ะ มุมถ่ายรูปนะคะ ขี่จักรยานกับ
ถ่ายรูป
นี่ค่ะ ขี่ขี่ขี่มอไซค์นะคะ ไปไหนคะ
เขาจะถ่ายรูปนิ่ง
แกวงแกวง ชิงช้า ชิงช้าค่ะ ชิงช้า อุ้ยสวยมากเลย